ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ผาปักเอ็นนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะคะ เจ้าที่เพิ่นไปเข้าฝัน อาจารย์หน่อยว่า
มัน
ตัวเลขมันเข่า
เข้าทางกันอยู่เนาะ
ตัวเก้า ตัวเก้าคือสอง หกหนึ่งแม่นอยู่บ่คะอาจารย์
ครับแม่นครับ มันมันมันได้หกหนึ่งครับในหนึ่งหกหกหนึ่งครับ
ค่ะ
เมื่อถูกคนอยู่ทำคนนั้นครับ อยู่ข้างล่างอยู่ทำน้ำรอดอยู่ผาน้ำรอด แค่เหตุที่ผู้ใดผู้ที่ผูกคอตายอยู่ฟังทั้งคุณนะ สามารถอยู่ไม่กินน้ำกันเด้อพร้อมกับกัน เมื่อนี้ผู้ขาด อาจารย์น้อยจอมขมังเวทซื้อดีซื้อคุณพ่อลำไยที่ผาด ครับไอ้มากับ แอดมิน
เจตัง
เจตังเจตังคนพูดไทยกับบุญธรรมน้ำโชค แล้วก็ พ่อบุญจันทร์เพชรประชุมทั้งหมดสี่คน ให้โชคให้มาเลขตัวงามๆออกจังๆสามตัวเด้อหวดนี้ไม่พลาดเด้อ หวดนี้
สาธุ
หวดวันที่
สิบหก
สิบหกเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ห้าร้อยหกสิบหกครับ
จำวันที่ถือเด้อปูญาเจ้า
ที่แล้วอะไรแบบนี้ละ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยสัญญาณคือดับโดดเลยนะพี่น้อง
สี่ห้าหก
สองอันหก
ถือฟันข้อตายนะ
บ่ครับผู้
คนถูก
ตึก
<laughs> คนทำลาย
อ๋อ
อ๋อ ผู้บ่ประสงค์ดีทำลายเพิ่น
ตัวงามเด้อ
เลขยังค่ะ คุณพ่อ
ว่ามันสิศูนย์นะ
ฮะ
เลขศูนย์นั่นแหละ
ศูนย์มาอีกแล้วเนาะ
อืม
พี่น้องตัวใดเด้อพี่น้อง ศูนย์นะคะเอามาเบิ่งตัวนี้ได้นี่
เลขศูนย์คือแอปเปิล
อันนี้เด้ เลขยังนี่ เลขยังค่ะ
บ่เก้าก็หก
ตัวเลขหกครับ
บุเก้ากับหก
แม่น
โอ้ ผู้ศูนย์หกกับศูนย์เก้าสิบ่ค่ะ
ว่า
แม่น
ว่าสิออกเพิ่นเพิ่นบ่ให้เอาออก
ครับ
สวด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 มันจนสั้นไปบ่ได้วะ
โอ้บอกครับอาจารย์ ครับ
เพิ่นมาหลายก็ได้สวดจนสั้นสวดมัน
โอ้เจ้าที่มันมาหลายบอกครับ
คำเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้เอาออกแต่ว่าสิเอาออกแล้วที่ที่
ครับ
อ๋อ
เพิ่นบ่ให้เอาออกเพิ่นยกมือไว้ นั่ง
อันผู้ใดก็ค่ะมา
เพิ่นนั่งอยู่ข้าง
มามามาหลายครับมาหมดเลยครับ เงียนหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวจังไดให้อาจารย์เฮ็ดแล้วซะก่อนเพิ่นจังสิเว้าสู่ฟังดอก
ครับ จะเฮ็ดแล้วกัน
อืม
พี่น้อง ให้อาจารย์มีสมาธินะคะท่านผู้ชมบางคนก็ว่า คือบ่มีเสียงเวลาเพิ่นเฮ็ดพิธีแอดสิขอ
พุทธสมิทาสุวัตถะพุทธพุทธธรรมทุระ คันชาลิติรังทุสินสุโม พุทธยมัสสริติระหังสุสโสโมพุทธยมัสสริติ ระหังสุสโสโมพุทธยปาสุสตังนะมาหุพุทธสังกิตาสุปทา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  พุทธสังกิตาสุปทาตุระตุตุระตันตุระมาตุระโลเกระปะปะลาคาราปาสุสตังนะมาหุพุทธสังกิตาสุปทาตุระตุตุระตันตุระมาตุระโลเกระปะปะลาคาราปาสุสตังนะมาหุพุทธสังกิตาสุปทาตุระตุตุระตันตุระมาตุระ สาริติระตุสโสโมพุทธยสาริติระ ตุระตุตุระตันตุระมาตุระโลเกระปะปะลาคาราปาสุสตังนะมาหุพุทธสังกิตาสุปทาตุระตุตุระตันตุระ ตัวช่วยเลยพวกขาก็เตอ จึงเป็นพุทธสังกิตาสุปทา พุทธสังกิตาสุปทา
โอ้ตัวนี้คักใหญ่
โอ้ ทำไมมัน
โอ้เลขหยังเนาะบาดนี้
โอ้
ชัดเจนขนาดเลย
พี่น้องเลขเก้าบ่หรือเลขหก
เป็นให้ตัวเดียวกันอยู่เนาะครับเนาะ
นี่ตัวทุกคน
อืม
กับปูลานตม
เออขอบคุณเจ้าที่ผู้ข้าขอขอบคุณขอบคุณเด้อที่ได้ แค่นี้เดี๋ยวผู้ข้าตัวสะเจียตัวใหญ่มาจะทำ
ตัว
โอ้เขียนตัวใหญ่กลับมาทำ
เขียนให้กับสูบยาปูเอ้ย
อืม
เออโอ้
ขอยาปูสูบ
เออ
ยาสูบยาสูบโอ้ย
ลืมว่ายาสูบให้เพิ่น
โอ้ยาสูบลืมอ๋อแต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ไปอ๋อ
ครับครับ
บ่ทันได้เสีย
สูบ ไปตั้งว่าว่าต่อยาให้ปูสูบก็น่าวะ
โอ้ลืมตัวนี้ไหม ลืมลืมลืม
อืม
เจ้าพ่อบุญธรรมมันเอ็ด
อืม
สามม้วนครับ
ยาสูบอยู่
ครับ
อืม
ภาษามวนนะครับเนาะ
ครับ เล็ดก้นกวางออกได้ครับนะ
ครับ คนมามักสูบกลอง
ครับ
ของผมมีอยู่อาจารย์
อ่ะพี่น้องเบิ่งตัวเลขสรุปว่าตัวเลข
ก็ดีละ สูบแล้วเพิ่นก็
เอา
จะ
ปู
ยกยก
ได้กลับ
คนเขียนหนังสือ
ยกยก
เป็นตัวใดคะ
จนเมื่อย
ยกยกกับเพิ่นดูนะครับนะ
ท่านผู้ชม
ยกยกกับเพิ่นเพิ่นอาจารย์เอาตัวเลขออกกัน
ครับ สูบยากับเพื่อนนี่วะ
อืม
เดี๋ยวรอก่อนนะคะท่านผู้ชม
ไปไปไปสูบยาเพิ่นเด้อบัดนี้เรียกแล้วเราบัดนี้
อืม
เป็นสองตัวนะคะท่านผู้ชม
โอ้แต่เมื่อยออก
อืม
ก็จะรับตาสวยก็จะเห็นนี่แหละครับก็เห็นว่าเพิ่นมาแบบไหน
อืม ค่ะ
คำว่ารับตาจะไม่เห็นเพิ่นได้
คุณพ่อเห็นชัดปะ
ชัดนี่
คุณพ่อว่าเป็นตัวเลขที่คุณเอ่อที่อาจารย์เว้าเลยมันบ่ค่ะ
แม่นครับเข้าใจตรงกัน
หกศูนย์หกหรือว่าเก้า
หกหก
ตรงกัน
ศูนย์เก้า
คือมาแห้งถึงเนาะหกกับเก้าเนาะ
ครับ
หกศูนย์เก้าก็ได้
ครับ
เก้าศูนย์หก
อัน
สาธุสาธุ
อันเดียวกันมันจะได้อยู่สามตัว
ถ้าแม่นว่าเว้าเนาะก็คือเราไปเอาอยู่ลานตมก็มีเลขเก้าสองตัวหกสองตัว
เก้าสองตัวครับ ครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ที่มีตัวกลางปริศนาคือเลขศูนย์
ครับ
อืม
แต่ว่าอยู่ผุนมันสิเป็นเลขเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นเลขเจ็ดครับตัวมันครับ
อืม
อันนี้คือเป็นการแบบอาจารย์สิมาเสียงทายเป็นสองหม่องเนาะค่ะเนาะ
ครับมันเคยเข้ากันครับสองหม่องครับก็เลยมาเสียงอีกครับ เคยเคยถือเพิ่นไปบอกถือไหมครับก็เลยกลับมาอีก
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะท่านผู้ชม อันนี้คืออยู่หน้าผา
ถ้าว่าเลขเลขบ่ไกลกันครับเลขพระพระเอ็นครับ
ผาบักเอ็น
พระพระเอ็นครับ
บ่ไกลกันแม่นบ่อาจารย์
เลขเลขมีหกสองตัวมีเก้าสองตัวกันบ่ไกลครับโอ้นครับภาพเอียนครับเลิกเติมครับ
อืมพี่น้องอาจารย์เพิ่นบอกว่าเลิกเติบทางพุ่นนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ เออเป็นภูมิเจ้าที่อยู่นี่ให้
ภูมิเจ้าที่ให้ ศูนย์ศูนย์หกหรือศูนย์เก้านะครับตัวเดียวตำแหน่งเดียวกันแต่ว่าแต่ว่าตัวเก้าตัวใหญ่ๆหรือหกตัวใหญ่ๆมันจะทำครับ
อ๋อ ค่ะโอ้ค่ะ
อาจารย์เห็นมาจะทำครับ
ทำพุ่นบ่ทำอยู่
เออทำพุ่นครับเพิ่นขึ้นมาจะทำ
โอ้ปูเพิ่นก็มาตัวนี้
เพิ่นขึ้นมาบอก
ครับ
ปูอยู่ถ้ำมันบ่ครับเนี่ย
ผู้อยู่ทำครับ
อืม
อืม
ปูเพิ่นก็มาเขียนให้คือกัน
อ่ะพี่น้องพิจารณาไว้
ผมว่า ผมว่าเป็นเทวดาครับ
ครับ
อ๋อเป็นเทวดา
อ๋อเป็นเทวดา
ครับเพราะว่าสุดเป็นสีเขียวไหมครับผมว่าเป็นเทวดารอบนี้ครับ
สรุปตัวเลขค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ หกศูนย์หกเก้าศูนย์เก้านะครับ
หกศูนย์หกเก้าศูนย์เก้า
ครับอาจจะเป็นเก้าศูนย์หกก็ได้ตัวมันตัวใหญ่
เก้าศูนย์หกก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ตัวนึงครับ ครับ
อ่ะพี่น้อง
เป็นได้อยู่สาม
สาธุสาธุ
โอ้
ตัว
มันตัวใหญ่ผิดแปลกกันมันอาจจะเป็นเก้าก็ได้แตกต่างกันไปครับ
กะ ให้หมุนเอาให้พลิกเอาเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับยังยังพลิกจังจัง
สาธุสาธุสาธุนะคะ
มันเป็น มันเป็นตัวเดียวกัน เอฟ ซี
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม